แหมลงมาลง
โอ้โห
ลง
สวัสดีนะคะอยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะแรมหนึ่งค่ำเดือนเก้า วันนี้ก็ควานเต้ยก็จะมายก อ่าค่าครูนะคะที่ควานที่อ่าบุญส่งได้ มาเข้าโรงเรียนอยู่นี่นะคะนี่ทำตามประเพณีนะคะไม่ไม่สิ ต้องทำให้เรียบร้อย ทำได้ทำให้มันสวยงาม ช้างก็จะดี
กูนี่
YouTube
กูนี่ อืมอันนี้มอม ครับ ครับ ว่าอย่างเลยหมดเลยบ่
เลย
เออแล้วว่าอย่าง ของดีให้น้ำดิ ของดีให้น้ำตัว
สาธุสาธุสาธุเด้อนี่สันสันดีเด้อมันนี้มาปงค่าอาจารย์เด้อเด้อ ฝึกไพ่ฝึกตรงให้เด้อ เอาอาจารย์อันนี้จะคำมาคุณเด้อวันนี้เด้อ
สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่แหละกลวยขันห้า ธูปเทียน YouTube ชี้บุญส่ง นิสัยดีๆนะ YouTube ว่า เหล้า แล้วก็น้ำส้ม แล้วก็คะแนนนี้ควานเต้ยวางไว้หนึ่งแสนคะแนนนะคะนี่
เช็คกัน เช็คเลย
อยู่ทั้งตู้กับเขา เออบุญส่ง ทำให้ถูกทำให้ถูกต้องตามประเพณีไม่ไม่ทีถ้าเกิดว่า เออเราเอาช้างมาเข้าโรงเรียนแล้วทางเจ้าของช้างไม่มายกค่าคายให้อะไรอย่างนี้ แล้วก็ มันจะไม่ดีกับควานโอ๊ตนะคะนี่ เพราะว่า เขาเป็นอาจารย์ฝึกช้างเนาะถึงจะเราจะไม่มีคะแนนมากหรือว่ายังไงก็ขอให้มา อันนี้แหละมายกค่าคายให้
เออเออจับขาเออเออ จะฝ่าไป
โอ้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 
จะฝ่าไปมาพี่ก่อน มาพี่ก่อน เออสูกันมึง จับขาดิฮะพี่พี่ นั่งลงนั่งลง นั่งลงมันนั่งไปอีอี
ดูอาจารย์จะมีของดีอะไรให้
กูนี่ โอเค โอเคเฮ้ย
นั่งลงนั่งลงนั่ง นั่งลงเออ
อืมเยอะเลย
เออนั่งลง
โอเค
ตรงโรงเรียนเก่าของบุญทรงอยู่ตรงนี้ เออ กูแซงมาไงกูแซง กูแซง กี่กี่กี่
ต้องกินนะ เอาต่อเร็ว เอาเร็วมา เดี๋ยวนะพี่ มา
อ่าบุญส่งแย่งกินลูกอมแล้ว โอ้อาส่งกินลูกอมน้ำพุ่นนะ เสร็จ โอ้อาส่งกินลูกอมเฉยเลย มาดูว่า โอ้ยเนาะ ไปเป่าเทียนเฉยเลย YouTube ดิโอ้ยเนาะ
มันเป็นงานวันเกิดไหน
โอ้ยเนาะ
มันนี่มือดีมันนี่มือดี พระทุก
จี จี จะมาเป่า จะมาเป่าเทียน โอ้ เป่าเทียน โอ้อยากเป่าแล้วนี่อยากเป่าเค้กแล้ว YouTube ดิ ฮะ เนี่ย จ้าจ้าทูจีทูละจ้า โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาส่งมา เออ มาที่นั่น มามา ให้เจ้าเป็นเด็กดี เจ้ามาให้เจ้าเจ้านี่ เป็นพระเอกแล้วที่ระหว่างเนี่ยเป็นพระเอกแล้ว
ให้เป็นพระเอกละ
ครับ
ตะกี้เป็นยัง
วิธีบอกไอ้ไอ้กี้เป็นตัวพุงก็เป็นเรื่องวันนี้
โอ้ ตะกี้เป็นตะโกงเลย
ครับ
เอา ยูทูบเอ้ยยังจะไปบุญไหว้น้ำเทียนอีกอยู่ผุนโอ้ยเนาะ เยอะเยอะเยอะ แล้วก็จะเอาไป ขึ้นหิ้งไว้นะคะนี่ ขึ้นหิ้งบนบ้านเฮ้เฮ้วัด เสร็จแล้วขอให้เป็น คนดีโตวันโตคืนเด้อ บุญส่งนิสัยดีๆได้ออกงานเยอะๆ ให้ขนุนไปด้วยเด้อ โอ้รับไว้สองสามงานแต่เจ้าภาพยังไม่ติดต่อมา <laughs> โตวันโตคืนเป็นเด็กดี เป็นที่รักของทุกคน สิ่งที่ขาดไม่ได้นี่แหละก็คือกลวยขันห้าไม่ไม่สิทำอะไรมีพิธีอะไรขาขาดไม่ได้ที่สุดก็คือกลวยขันห้านี่แหละนี่ ขอขมา ดอกไม้ไม่ต้องกลวยอย่างเดียว จีว่างานจีปล้องเทียนทำละทุ โอ้ย
เอาเบียร์เอา เฮ้ย เลขออกครับเลขออกวันนี้
เลขออกไหน
ดูครับดู ศูนย์เจ็ดห้า สามสองแปดเก้าเก้าสอง ห้าเจ็ดเจ็ด สองห้าเก้า หมดแล้วครับแค่นั้นเลย
ป๊าด
คืนครับคืน
คืน
เงินซื้อใจไม่ได้ครับ
บอนี่เอาก็เอาไว้แน่แค่ใบเดียวก็พอแล้วก็ให้เขาไปแค่นั้นแหละ เงินซื้อใจไม่ได้ควานโอ๊ตว่า <laughs> โอ้ยทำอะไรเนาะ อุ้ยสามารถจุดเทียนจุดจุดธูปติดได้ YouTube โอ้ดูเขาทำอะไรของเขานี่เฮ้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 กาตี โอ้เล่นเทียนโอ้เอาเทียนมาจุดเทียนโอ้เอาเทียนมาจุด ฟาด บอสเอาไว้แค่ ใบเดียวกับพ่อไว้แค่พันเดียวกับพ่อคืน
ยังยังอีกเยอะ
ก็มันขับมันคูณแล้วบ่แม่นว่าบ่ได้เอาพอใบเนาะเออ
เดี๋ยวหายขึ้นเลย อู้ใหญ่เลยตัว
ก็
โอ้ย
คาสันคันบ่เอาคาสันก็เอาเอาส่งกลับบ้านไปคาสันเอาส่งกลับบ้านไป
โอ้ครับเฮ็ดขึ้นอะไรลูกพี่โอ้โหเอาดีไปนั่นละ
อ่ะ
เก็บมาเก็บ
เอาเก็บส่งเก็บเออ
เก็บดูดู ดู เก็บมาเก็บ โอ้ยหาเห็ด
ไอ้ค่ายาจังใดเนาะก็มาซอยงานซุมื้อ
นี่เอา
เอาไปเลยเอาส่งเดี๋ยวเอาส่งจะกินเองเด้อนั่นเด้อ
โอ้พี่พี่ นี่ไปแล้ว
เอาไว้แล้วบอเอาไว้แล้วเอาไว้แล้วไปเอาคืนเลย ไปแค่มายกค่ายให้ซื่อๆนี่ก็โอเคแล้วดีกว่าปล่อยละเลยไว้ไม่ดี <laughs> ส่งหันหน้านี้แล้ว <laughs> โอ้มาต้องเด้อแค่นี้แหละค่ะขอบคุณและสวัสดีนะคะเป็นเด็กดีนะคะบุญส่ง ครับ
ศูนย์เจ็ดห้าเลขออก